พามาแอ่วดูสวนเล็กๆครับ ที่บริเวณ หน้าเล้าไก่ ภายในสวนทุเรียนของเรานะครับเนาะ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเล้าไก่นะครับ แล้วตั้งหลังเล้าไก่ก็จะเป็นสระน้ำซึ่งเราเอาน้ำไว้รดต้นทุเรียนของเราครับ และบริเวณด้านหน้านี่จะเป็นสวนลำไยสวนไผ่อย่างต่างๆนะครับเนาะ มีแม้กระทั่งต้นเงาะครับ นี่เป็นต้นเงาะครับเนาะ จุดนี้ใบปกเขียวแล้วครับต้นเงาะ ปีนี้ครับ ผมไม่เห็นหลายๆตีแล้วบอกว่าตีไหนนะครับเนาะ ลำไยออกหนักขนาดครับ ต้องมาลุ้นดูราคาเหมือนกันนะครับเนาะ เพราะว่าอย่างที่มันออกหนักๆเนี่ยราคามักจะ อย่างว่านั้นนะครับบ่ค่อยสวยงามเท่าใดนะครับเนาะ นี่ ลำไยครับ ออกเยอะมากครับปีนี้ บ่ว่าจะที่ไหนบ่ว่าสวนที่ไหนถึงสวนเปิ้นสวนเฮานะครับเนาะ ออกหนักแต่ๆครับ อันนี้เป็น ไอ้อย่างเหรอถั่วดินครับ หรือว่าถั่วลิสงนะครับเนาะ อันนี้เป็นต้นมังคุดครับ ผมจะเอาผลไม้มาปลูกหลายอย่างเลยครับ ที่สวนเขานี่นะ อันนี้ในเป็นใบขมิ้นนี่ นี่ครับ ดูนะครับ ดู ลำไยเขาดู ต้นเนี่ย เฮ้ยหนักขนาดเห็นสักสองติดไทยได้ชิมแล้วครับ เริ่มได้ชิมแล้ว ต้นเล็กต้นน้อยก็ออกหมดนะครับเนาะเนาะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้โห ออกเยอะมากครับ นี่ หน่วยเยอะขนาดเลย เนาะเอาละ อือหือ นี่ ต้นนี้ก็ออกครับ นี่ เป็น อันนั้นเป็นฟักทองครับ ต้นฟักทอง ต้นฟักทอง ต้นมะละกอ มีถั่วฟักยาวด้วยครับเพื่อนๆ ถั่วฟักยาวนะครับเนาะ นี่ครับ หลายอย่างครับ อันนี้ก็เป็นนอครับทำไปแกงหลายเทื่อละมันแล้วนะครับ พุ่นก็เป็นลิ้นจี ลิ้นจีลำไยครับ มีหมดเลย นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ สวนของเขานะครับเนาะ นี่เป็นต้นกล้วยครับนี่ มีกล้วยด้วย นะครับ โอ้ยยุงลัก ยุงหนัก ยุงลาย อันนี้ก็เป็นต้นชมพู่ครับ อันนี้มันแก้ว แม่เปิดเอาปลูกบนกล่องดินนี่ครับ ต้นกล้วยเนาะ นี่ชมพู่น้อยนะครับนี่ สุกแดงปะลึกปะลึงแล้วครับเนาะ เอาเนาะกิ่งทั้งหลุมเพิ่นกันหน่อยครับ นี่ ชมพู่ชมพู่ครับชมพู่ นี่ครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเนาะ ยุงหนักครับ ช่วงนี้เป็นยุงลายด้วยนะครับเนาะ